สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ เราอยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีคอมโบเบื้องต้นสาย Muaythai นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย คอมโบแรกนะครับ ก็จะเป็นการที่เรา เตะลงดีนะหันหน้านะครับ แล้วก็ลงดีปุ๊บแล้วก็ต่อย อันนี้คือธรรมดาก็คือจะต่อยจนสุดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปอีกอันหนึ่งจะเป็นการต่อยแค่1 1 2 3 1 2 3 4อย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็น1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5อย่างนี้นะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคมันได้3จังหวะ มันได้3แบบ อยู่ที่ว่าเราทำได้กี่ที1 1 2 3 4 5อันนี้คือ1 2 3 4 5ไปเลยนะครับ พอลงดีแล้ว ต่อมาก็จะมีเป็นแบบ2รอบ ปึ๊บ1 2 3 1อันนี้หลุด1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5ได้ประมาณนี้นะครับ สุดมันจะได้ประมาณ3รอบนะ มันจะมีคอมโบเป็นคอมโบที่2นะครับ จะเป็นการซ้ายหรือขวาดีนะครับ แต่เขาแค่ ทำแค่กดดีเดียวนะครับ เป็นการแบบปึ๊บอันนี้ไปเรื่อยๆเลย คอมโบนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็เริ่มปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเราทำเก่งนะครับ มันก็ จะไปได้ไกลและนาน ปึ๊บ จะเป็นหันหลังแล้วขึ้นดีนะครับ อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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 เตะหนึ่ง ก็คือวิธีก็คือหันหลังนะครับ แล้วก็ขึ้นดี หรือหันหน้าก็ได้ครับ ขึ้นดี แล้วก็ต่อย1 2 3 1 2 3 4จนหลุดนะครับ ก็ ปึ๊บ คอมโบต่อไปจะเป็นคอมโบที่ยากหน่อยนะครับ มันคือการลงดีแล้วเราก็ต่อยต่อยแล้วเราก็หันหลังต่อยอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน มันก็คือเป็นการลงดีนะครับ แล้วก็ต่อยอันนี้ต่อยแบบธรรมดานิดนึง แล้วก็ขึ้นดีหลังนะครับ ขึ้นดีข้างหลัง โอเค เดี๋ยวให้มันเดินมาใหม่ ถ้าเกิดเราทำเก่งมันก็จะอยู่ได้อีกนานนะครับ แต่ซึ่งผมก็ทำไม่เก่ง มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ถ้าไม่หลุดมันก็จะไปต่อ แต่คือผมทำหลุดนะครับ โอ้ดีใจมากเลยทำได้แบบ ไม่นาน ปกติผมทำบางอย่างบางครั้งผมกว่าจะทำได้คือนานมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกับการ คอมโบ Muaythai ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ซึ่ง มันอาจจะมีคนที่สามารถ เตะอย่างนี้ ใน PVP จริงอาจจะเตะไปได้ไกลกว่านี้นะครับ แต่ว่าใน เนื่องจากผมได้ข้อมูลมาจากตอนที่ผมเล่น PVP คนเขาบอกว่า ถ้าฝึกกับหุ่นนะครับ delay มันคนละอย่างกับตัวละครนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ตรงกันมาก แต่ก็สามารถฝึกได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ